ดินใหญ่ชุดแรกนะครับได้เดินทางจากเซี่ยงไฮ้ถึงสนามบินเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ หน่วยงานด้านการท่องเที่ยวทางภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่ครับทั้งททท.สำนักงานเชียงใหม่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันให้การต้อนรับผู้โดยสารจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนที่เดินทางมากับเที่ยวบินของสายการบินจุนเหยาเที่ยวบินที่ เอช โอ หนึ่งสามสองห้า จากเซี่ยงไฮ้โดยมีนายวิจิตรแก้วไซเทียมผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่พร้อมด้วยผู้บริหารท่าอากาศยานเชียงใหม่และผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับและมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้โดยสารในเที่ยวบินดังกล่าวครับ
ขณะนี้ค่ะมีสายการบินจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่ได้รับอนุญาตและยืนยันทำการบินแล้ว ห้า สายการบินใน ห้า เส้นทางค่ะ ได้แก่สายการบินจุนเหยาแอร์ไลน์เส้นทางเซี่ยงไฮ้เชียงใหม่เซี่ยงไฮ้ทำการบินทุกวันเริ่มบินตั้งแต่วันที่สิบเริ่มบินตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สายการบิน Spring Airlines เส้นทางกวางโจวเชียงใหม่กวางโจวทำการบินวันอังคารศุกร์และอาทิตย์ สายการบินเสฉวนแอร์ไลน์ค่ะ เส้นทางเฉินตูเชียงใหม่เฉินตูทำการบินทุกวันพุธ สายการบินแอร์ไชน่าเส้นทางปักกิ่งเชียงใหม่ปักกิ่งทำการบินวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันเสาร์ค่ะ สายการบินไชน่าอีสเทิร์นเส้นทางเซี่ยงไฮ้เชียงใหม่เซี่ยงไฮ้ทำการบินวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันเสาร์และมีสายการบินที่อยู่ระหว่างขอใบอนุญาตทำการบินอีกหนึ่งเส้นทางได้แก่สายการบิน Spring Airlines เส้นทางเซี่ยงไฮ้เชียงใหม่เซี่ยงไฮ้มีกำหนดที่จะทำการบินทุกวันอีกด้วยค่ะ